SailorB
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์โรแมนติกอย่างเรื่อง A Cinderella Story Christmas Wish สาวน้อยซินเดอเรลล่าคริสต์มาสปาฏิหาริย์จะเป็นอย่างไรเมื่อเด็กสาวกำพร้าพ่อที่มีเรื่องราวดังซินเดอเรลล่าในนิทาน มุ่งมั่นจะเป็นนักร้องที่โด่งดังทำตามความฝันของตัวเอง แต่ต้องทนอยู่กับครอบครัวแม่เลี้ยงใจร้าย จนได้พบกับหนุ่มหล่อปริศนาที่เข้ามาทำงานร่วมกับเธอ เรื่องราวของซินเดอเรลล่าฉบับคริสต์มาสจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลย สนับสนุนโดย
เรารักเต่าทองปลาหมึกเต่าทองรสชาติดีดี
รักปลาหมึกแท้ๆรักเต่าทอง
เปิดเรื่องมาในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ช่วงก่อนวันคริสต์มาสเพียงไม่กี่วัน เด็กสาวช่างฝันอย่างแคทเดกเกอร์ เธอรักวันคริสต์มาสเป็นชีวิตจิตใจ เพราะเทศกาลแสงสีที่สวยงามนี้ มักมาพร้อมกับเสียงเพลงและของขวัญมากมาย ซึ่งเด็กสาวก็ฝันที่อยากจะเป็นนักร้องชื่อดัง ประกาศให้ทุกคนได้รับรู้ถึงเสียงเพลงอันไพเราะของเธอ แคทอาศัยอยู่กับแม่เลี้ยง และลูกติดอีกสองคน ซึ่งได้แก่จอย พี่สาวสูงโปร่งผู้แสนมั่นใจ กับเกรซน้องสาวที่ไม่ค่อยฉลาดนัก พวกเธอมักกดขี่ข่มเหงแคทอยู่เสมอ หลังจากที่พ่อของเธอได้เสียไปเมื่อหลายปีก่อน ถึงต่อให้แคทจะพยายามย้ำกับทุกคน ว่าเธอไม่ใช่คนรับใช้ของบ้านนี้แล้วก็ตาม ซึ่งแม่เลี้ยงผู้เย่อหยิ่งก็ยังได้บอกถึงความรับผิดชอบอันแสนหนักอึ้งที่มีต่อลูกเลี้ยง ว่าแคทจะได้สิทธิ์ทั้งหมดจากมรดกของพ่อ ก็ต่อเมื่อเธออายุครบ 18 ปีบริบูรณ์ และก่อนที่จะถึงวันนั้น พวกเหล่าแม่เลี้ยงกับลูกๆ ก็ได้วางแผนที่จะผลาญเงินในส่วนนี้ให้หมดไปอีกด้วย ขณะที่แคทจำเป็นต้องเร่งออกไปทำงานพาร์ทไทม์ เธอก็ถูกแม่เลี้ยงกับลูกๆ ใช้ให้มาช่วยถือของ เตรียมจัดบ้านฉลองวันคริสต์มาสที่ใกล้จะมาถึงนี้ จังหวะเดียวกัน ชายหนุ่มสุดฮอตอย่างโดมินิกวินเทอร์การ์เดน หนุ่มหน้าตาดีทายาทตระกูลร่ำรวยที่สุดในเมือง ก็ได้ผ่านมาพร้อมกับเพื่อนๆของเขา จอยพี่สาวคนโตที่เห็นเช่นนั้นจึงไม่รอช้า ที่จะนำข้าวของต่างๆ ยัดลงมือแคททันที เพื่อที่เธอจะทำการถ่ายคลิปวิดีโอของการพบเจอกับชายหนุ่มในฝัน แต่แล้วแคทที่ไม่ทันตั้งตัวจากข้าวของมากมาย ก็ทำให้เธอพลาดท่าหงายหลังล้มลง ไปพร้อมกับเครื่องดื่มที่หกรดใส่หน้าท่ามกลางเสียงหัวเราะของทุกคน แถมจอยยังไม่รอช้า ที่จะอัดคลิปวิดีโอความเงอะงะนี้ เผยแพร่ลงโลกโซเชียลอีกด้วย โดมินิกที่เห็นเช่นนั้น จึงได้เข้าไปช่วยแคทให้ลุกขึ้น ด้วยความเป็นสุภาพบุรุษสองหนุ่มสาวสบตากันเพียงชั่วครู่ ก่อนที่เพื่อนสาวในกลุ่มของเขาจะมาดึงตัวของโดมินิกออกไป พร้อมกับคำพูดดูถูกแคทที่ดันถูกมองอย่างเข้าใจผิด ว่าเธอพยายามเรียกร้องความสนใจ จากชายหนุ่มมั่งคั่งคนนี้ไปอย่างง่ายดายไม่นานแคทก็มาอย่างที่ทำงานของเธอ ซึ่งมันก็เป็นส่วนจัดแสดงโชว์วันคริสต์มาสที่มีชื่อว่าซานต้าแลนด์ แคทมีเพื่อนสนิทแสนน่ารักอย่างไอรา ที่คอยดูแลและปกป้องเธออยู่เสมอ ระหว่างที่กำลังแต่งตัวในห้องของพนักงาน แคทกับไอรา ก็ได้พบกับชายหนุ่มซานต้าคนใหม่ที่เพิ่งมาทำงานเป็นวันแรก ทั้งสองดูคุ้นตากันอยู่ไม่น้อย แต่ด้วยลุคซานต้ากับเอลฟ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยตัวเองได้ ขณะที่อยู่ในช่วงเวลาของงาน มันก็ทำให้พวกเขากล่าวพูดคุยผูกมิตรกันเล็กน้อย ก่อนจะแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเอง สองสาวเพื่อนซี้ทำงานโดยรับบทเป็นเอลฟ์ของที่นี่ พวกเธอคอยดูแลเด็กๆที่มาเที่ยวงาน พบเจอขอพรกับซานต้า และร่วมโชว์การแสดงร้องเพลงเต้นรำเพื่อ entertain ทุกคนไปพร้อมๆกัน ซึ่งมันก็เป็นงานที่แคทยังได้ทำตามความชอบของตัวเอง ในด้านของการร้องเพลง ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่เสี้ยวเล็กๆก็ตาม หลังเลิกงานไอราที่สังเกตเห็นหนุ่มซันต้าคนใหม่แสดงท่าทางสนใจในตัวของแคทเธอก็ได้บอกให้เพื่อนซี้ลองเปิดใจพูดคุยกับเขาและขอให้แคทขึ้นแสดงร้องเพลงอย่างจริงจังแต่แคทที่ไม่มั่นใจก็ได้กล่าวเลี่ยงที่จะทำและมันก็ทำให้ไอรารู้สึกขัดใจในความขี้กลัวของสาวที่มีพรสวรรค์เต็มเปี่ยมอย่างแคทเป็นอย่างมากในดึกคืนเดียวกันเหล่าแม่เลี้ยงและลูกๆได้ทำการจัดเตรียมที่จะส่งการ์ดอวยพรวันคริสต์มาสไปยังบ้านของเหล่าผู้ที่มีเงินมากมายเพื่อหวังสร้างสัมพันธ์กับคนกลุ่มนี้และเมื่อแคทกลับมาถึงบ้านเธอก็ไม่วายที่จะถูกเรียกตัวใช้ให้ทำงานแถมยังถูกรีดเงินจากการทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยไว้ใช้ส่วนกลางจากคำอ้างของแม่เลี้ยงที่ต้องคอยดูแลรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆภายในบ้านหลังนี้ซึ่งแคทยังคงต้องคอยกัดฟันทำความสะอาดบ้านในส่วนที่เหลือทุกวันด้วยความหวังเดียวที่ว่าเมื่ออายุครบ18 ปีเต็มแล้วเธอจะได้ออกไปใช้ชีวิตจริงๆของตัวเองเสียทีแคทมีน้องหมาพิการหนึ่งตัวที่มีชื่อว่าบรูโน่มันเปรียบเสมือนคนในครอบครัวที่ซื่อสัตย์กับเธอเพียงสิ่งเดียวภายในบ้านหลังนี้เด็กสาวมักพูดคุยกับน้องหมาทุกคืนพร้อมหยิบลูกแก้วหิมะของพ่อขึ้นมาโอบกอดเพื่อระลึกถึงเขาอยู่เสมอวันถัดมาที่บ้านของโดมินิกชายหนุ่มผู้ร่ำรวยเขายังคงถูกพ่อขอให้ไปทำงานที่ซานต้าแลนด์ตามประเพณีของครอบครัวที่ไม่ว่าจะมั่งมีแค่ไหนก็ต้องเรียนรู้การทำงานในธุรกิจของตัวเองซึ่งโดมินิกก็ยินดีที่จะทำตามคำขอนี้ด้วยความเต็มใจทำให้รู้ว่าชายหนุ่มซานต้าคนใหม่ก็คือโดมินิกนั่นเองแต่ไม่ว่าจะเพียบพร้อมแค่ไหนเด็กหนุ่มก็ยังติดปัญหาเล็กๆที่เขาอยากแสดงความคิดเห็นบางอย่างให้กับพ่อได้รับรู้ถึงเรื่องความชอบของตัวเองที่โดมินิกก็ชอบทำเพลงกับเหล่าเพื่อนๆในวงเป็นอย่างมากอยู่เหมือนกันซึ่งพ่อที่ไม่เคยว่างจากการทำงานก็ยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับลูกชายในเรื่องนี้จริงจังอีกด้วยขณะเดียวกันทางฝั่งของแม่เลี้ยงกับลูกๆผู้ว่างงานก็กำลังพูดถึงความมั่งคั่งของตระกูลวินเทอร์การ์เดนที่กำลังจะจัดงานคริสต์มาสประจำปีที่ใหญ่ที่สุดในเมืองซึ่งแขกที่จะเข้าไปในงานได้ก็ต้องมีบัตรเชิญสุดพิเศษเท่านั้นแถมแม่เลี้ยงยังได้รู้มาอีกว่าโดมินิกเพิ่งเสียแม่ของเขาไปเมื่อปีก่อนทำให้พ่อมหาเศรษฐีได้กลายเป็นพ่อม่ายลูกติดและมันก็ไม่ต้องคาดเดาว่าทรัพย์สมบัติมากมายก็คงตกเป็นของทายาทเพียงคนเดียวแม่เลี้ยงจึงได้พยายามวางแผนกับจอยลูกสาวคนโตถึงการจะได้ติดต่อกับพ่อของโดมินิกโดยที่ก่อนหน้านี้แม่เลี้ยงก็ได้บังเอิญรับรู้มาว่าพ่อของแคทกับพ่อของโดมินิกเคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อนซึ่งเกรซน้องเล็กที่ได้ฟังเช่นนั้นจึงได้พูดลอยๆขึ้นมาว่าเธอเคยได้เห็นอัลบั้มภาพของพ่อทั้งสองได้ไปเที่ยวด้วยกันเพราะเธอเคยเห็นแคทหยิบขึ้นมาดูจากนั้นสามแม่ลูกก็ไม่รอช้าที่จะเข้าไปค้นข้อมูลต่างๆภายในห้องนอนของแคทด้วยความตื่นเต้นในทันทีพวกเธอได้พบกับอัลบั้มสมัยที่สองพ่อได้ไปท่องโลกด้วยกันมากมายแม่เลี้ยงได้สังเกตเห็นว่าลูกแก้วหิมะของแคทมีที่มาจากขั้วโลกเหนือซึ่งมันก็ดันพัวพันกับทริปที่สองพ่อไปด้วยกันแม่เลี้ยงจึงได้สั่งให้จอยเก็บลูกแก้วนี้เอาไว้เพื่อใช้ประโยชน์ในภายหลังไม่นานสองแม่ลูกนักวางแผนตัวร้ายก็ได้จัดฉากร่างข้อความสุดอาลัยผ่านทางอีเมลเพื่อแจ้งข่าวการจากไปของสามีพร้อมแนะนำตัวเรียกคะแนนความสงสารในการต้องแบกรับความโศกเศร้าและต้องคอยดูแลแคทมาตลอดหลังจากที่ขาดเสาหลักของบ้านไป และเมื่อแคทกลับมาที่บ้านหลังจากไปซื้อของใช้ต่างๆมาเธอก็ได้สังเกตเห็นข้าวของของตัวเองถูกรื้อค้นมาวางที่ห้องนั่งเล่นก่อนที่แคทจะเร่งเข้าไปยังห้องนอนและได้พบว่าลูกแก้วหิมะสุดรักสุดหวงได้หายไปเสียแล้วเด็กสาวถามกับทุกคนด้วยความร้อนใจแต่ก็ไม่มีใครตอบคำถามของเธอได้เลยสักคนพวกเขาเมินเฉยกับสิ่งที่ได้ยินจนแคทต้องออกไปทำงานที่ซานต้าแลนด์ด้วยความกังวลใจเป็นอย่างมากในที่ทำงานแคทได้เห็นความเอาใจใส่ของหนุ่มซันตาที่เธอยังไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาขณะเดียวกันชายหนุ่มก็ได้สังเกตเห็นสีหน้าไม่สบายใจของแคทเขาจึงได้เอ่ยถามด้วยความเป็นห่วงเด็กสาวจึงได้ตัดสินใจระบายความในใจของตัวเองออกมาถึงการสูญเสียพ่อกับแม่ไปเมื่อหลายปีก่อนซึ่งชายหนุ่มที่เห็นใจก็ได้กล่าวให้กำลังใจเธอพร้อมบอกในฐานะซันตาเพื่อให้เธอได้ขอพรจากเขาจากนั้นแคทจึงได้เริ่มพูดความฝันที่แท้จริงของตัวเองเธออยากเป็นนักร้องนักแต่งเพลงที่มีคนรู้จักในเพลงของเธอมากมายชายหนุ่มที่ได้ฟังเช่นนั้นจึงได้ถามว่าอะไรที่รั้งเธอเอาไว้แคทจึงได้บอกถึงคำสอนของพ่อว่าถ้าเราฝันเห็นภาพนั้นได้ทุกอย่างก็จะเป็นจริงอย่างที่ฝันแต่ดูเหมือนตอนนี้เธอจะไม่ฝันเห็นภาพนั้นของตัวเองเลยและก่อนที่อารมณ์จะดิ่งลงแคทจึงได้เปลี่ยนเป็นฝ่ายถามกลับบ้างชายหนุ่มจึงได้ยอมบอกว่าเขามีวงดนตรีของตัวเองถึง2วงซึ่งความฝันของเขาคือการเป็นผู้จัดการทำเพลงให้กับวงดนตรีต่างๆและเขาเองก็ยังไม่มั่นใจว่าพ่อจะยอมรับมันได้ไหมจึงได้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเพราะกลัวว่าพ่อจะผิดหวังแคทที่ได้ฟังเช่นนั้นจึงได้พูดเพื่อให้กำลังใจว่าเธอคิดว่าพ่อของเขาต้องภูมิใจในตัวของลูกชายแน่นอนสองหนุ่มสาวสบตากันด้วยความรู้สึกดีๆที่พวกเขาได้มีให้แก่กันอย่างเข้าใจระหว่างนั้นที่บ้านของแคทเลขาจากบ้านวินเทอร์การ์เดนได้มาพบเจอกับแม่เลี้ยงเพื่อแจ้งการตอบรับของอีเมลที่ได้ส่งไปก่อนหน้านี้พร้อมบัตรเชิญไปร่วมงานคริสต์มาสการกุศลที่พ่อของโดมินิกได้ชักชวนให้แม่เลี้ยงกับแคทลูกสาวของเพื่อนรักไปร่วมงานนี้ด้วยกันซึ่งแม่เลี้ยงก็ได้เกลี้ยกล่อมโกหกขอบัตรเชิญเพิ่มอีกหนึ่งใบสำหรับลูกสาวคนเล็กของเธอไว้อีกด้วยแต่แล้วเมื่อจอยได้รู้ว่าตัวเองไม่ได้ถูกระบุชื่อในบัตรเชิญตามต้องการเธอก็ได้แสดงอาการไม่พอใจขึ้นมาทันทีแม่เลี้ยงก็ได้คิดไอเดียที่จะให้จอยแอบอ้างสวมรอยเป็นตัวของแคทเพราะพ่อของโดมินิกไม่ได้พบเจอแคทมาหลายสิบปีแล้วแถมพวกเธอจะได้ผูกสัมพันธ์กับตระกูลวินเทอร์การ์เดนได้ง่ายขึ้นอีกด้วยขณะเดียวกันแคทก็ยังคงกังวลใจกับการหายไปของลูกแก้วหิมะของพ่อเธอนำเรื่องหนักใจทั้งหมดไประบายให้กับเพื่อนซีได้ฟังซึ่งไอราก็ได้กล่าวให้กำลังใจแคทอยู่เสมอจังหวะเดียวกันหนุ่มซานต้าก็ได้เข้ามาที่ห้องพักของพนักงานไอราที่เห็นเช่นนั้นจึงได้ใช้โอกาสนี้ขอตัวจากออกไปเพื่อให้ทั้งสองได้อยู่ด้วยกันและเมื่อชายหนุ่มได้เห็นสีหน้าของแคทที่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นักเขาจึงได้ตัดสินใจหยิบการ์ดเชิญไปงานเลี้ยงคริสต์มาสตระกูลวินเทอร์การ์เดนส่งมอบให้กับเธอไปด้วยเหตุผลที่อยากให้เด็กสาวมีความรู้สึกที่ดีขึ้นแคทรับมันมาด้วยความประหลาดใจเล็กน้อยก่อนจะถามเขาไปด้วยความสงสัยถึงที่มาที่ไปของมันชายหนุ่มจึงได้อ้างบอกว่าเขารู้จักคนเยอะเลยเป็นสาเหตุที่ได้มันมาหญิงสาวกล่าวขอบคุณด้วยความดีใจเพราะเธอไม่คิดมาก่อนว่าตัวเองจะได้มีโอกาสร่วมงานฉลองคริสต์มาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเมืองแบบนี้หลังเลิกงานในเย็นวันเดียวกันแคทได้นำเรื่องการ์ดเชิญไปบอกกับไอราซึ่งทั้งสองก็แสดงความดีใจต่อกันเป็นอย่างมากก่อนที่ไอราจะบอกว่าตัวเธอเองก็ได้ไปคุม costume ชุดนักแสดงบนเวทีอยู่ภายในงานนี้ด้วยเช่นกันจังหวะเดียวกันสองสาวเพื่อนซีก็ได้เหลือบไปเห็นชุดราตรีแสนสวยที่อยู่ในตู้กระจกของร้านค้าแคทกล่าวอย่างตัดพ้อว่าชีวิตนี้เธอคงไม่มีโอกาสได้ใส่ชุดสวยหรูแบบนี้เป็นแน่ไอราจึงได้พูดลอยๆว่าไม่แน่เธออาจจะยังมีหวังจากปาฏิหาริย์คริสต์มาสก็เป็นได้ ในตอนนี้เหล่าบรรดาแม่ลูกกำลังชุลมุนกับการเตรียมหาชุดไปงาน และเมื่อแคทกลับมาถึงบ้าน ทั้งสามต่างพยายามปิดบัง เรื่องการ์ดเชิญของแคทที่แม่เลี้ยงได้สวมรอยลูกสาวของเธอเข้าไปแทน พร้อมบอกกล่าวว่างานการกุศลน่าเบื่อแบบนี้แคทไม่จำเป็นต้องได้ไปกับพวกเธอ ซึ่งแม่เลี้ยงก็ยังได้พูดถึงความยากลำบากที่ต้องใช้ชีวิตขวนขวายอยู่ในสังคมผู้ดี เพราะพ่อของแคทที่เป็นนักอนุรักษ์ไม่ได้ทิ้งสมบัติอะไรไว้ให้กับพวกเธอมากมาย ก่อนที่แม่เลี้ยงจะเดินจากไปอย่างไม่ใส่ใจ ทิ้งให้แคทรู้สึกเจ็บใจกับคำพูดดูถูกนี้เป็นอย่างมาก วันถัดมาในที่ทำงานเหลือเวลาอีกเพียงแค่ 3 วัน ก็จะถึงวันคริสต์มาสจริงๆ แคทกับเหล่าเพื่อนๆ ยังคงวนลูปกับการทำหน้าที่ร้องเพลงเต้นรำ แต่มันก็ทำให้เธอได้สนิทกับชายหนุ่มซานต้ามากยิ่งขึ้นอีกด้วย ทั้งสองได้พูดคุยอย่างเป็นกันเอง ก่อนที่พวกเขาจะตัดสินใจตกลงที่จะยอมถอดวิกผม และเครื่องประดับปกปิดใบหน้าของกันและกันออก เพื่อเผยตัวตนที่แท้จริงให้ได้รับรู้ โดยเริ่มจากชายหนุ่ม ที่ในที่สุดแคทก็ได้รู้ว่าเขาคือโดมินิกวินเทอร์การ์เดนลูกเจ้าของซานต้าแลนด์ที่เธอทำงานอยู่ทุกวัน เด็กสาวรู้สึกประหลาดใจอยู่ไม่น้อย ซึ่งแคทก็ไม่สามารถทำใจยอมถอดเครื่องประดับของตัวเองออกมาได้ เพราะมันยังอยู่ในช่วงเวลาทำงาน แถมเรื่องคลิปในตอนที่เธอล้มหงายหลัง ลงไปกองกับพื้นต่อหน้าเขา ก็ยังคงเป็นกระแสไวรัลอยู่ในตอนนี้อีกด้วย และมันก็เหมือนฟ้ามาโปรด เมื่อหัวหน้าได้เข้ามาตามตัวให้พวกเขาไปทำงานกันต่อ มันจึงทำให้แคทไม่ได้เผยตัวตนที่แท้จริงของตัวเองออกมา ให้กับชายหนุ่มได้รับรู้ในดึกคืนเดียวกัน แคทที่กลับมาจากที่ทำงาน ก็ได้ถูกเรียกตัวให้เข้ามาพูดคุยกับแม่เลี้ยง ด้วยคำพูดดูถูกเหยียดหยาม ถึงการจะต้องออกจากบ้านนี้ไป เมื่ออายุครบ 18 ปี อย่างที่แคทเคยตั้งใจเอาไว้ ว่าเด็กสาวไม่มีวันประสบความสำเร็จได้ เป็นการรั้งให้แคทอยู่กับเธอ เพื่อไว้คอยจิกหัวใช้นั่นเอง วันถัดมาแคทได้นำเรื่องราวแสนบอบช้ำที่ถูกโขกสับโดยแม่เลี้ยง มาบอกเล่าให้กับไอร่าได้รับรู้ ด้วยความหนักใจเป็นอย่างมาก ไอร่าจึงได้ใช้จังหวะนี้ทำการเซอร์ไพรส์มอบชุดราตรีสุดหรูเหมือนกับในร้านที่พวกเธอได้เห็นมาก่อนหน้านี้ ยื่นให้กับเพื่อนซี้ไป แคทที่ตกตะลึงจึงได้กล่าวอย่างประหลาดใจในชุดราคาแพงที่ได้ให้กับเธอ ไอร่าจึงได้บอกไปว่า เธอไม่ได้เสียเงินซื้อชุดนั้นให้กับแคทแต่เลือกที่จะตัดมันใหม่ด้วยฝีมือช่างทำ costume ให้แทน พร้อมกล่าวให้กำลังใจว่านี่แหละคือปาฏิหาริย์ของคริสต์มาส จากนั้นสองเพื่อนซี้ก็ได้โอบกอดบอกรักกันด้วยความปลื้มปิ่ม ไม่นานแคทก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับโดมินิกในที่ทำงานอีกครั้ง ทั้งสองได้ร้องเพลงจีบกันไปมาอย่างมีความสุข ในค่ำคืนนั้นแคทกลับมาที่บ้านด้วยความรู้สึกดี อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เธอซ่อนชุดที่ได้มาจากไอราไว้ใต้ที่นอนน้องหมาของตัวเอง และหลับฝันหวานถึงเรื่องของโดมินิกไปด้วยความเหนื่อยล้าจากการทำงาน เช้าวันถัดมาเด็กสาวต้องพบกับฝันร้ายอีกครั้ง เมื่อกล่องชุดราตรีแสนสวยได้หายไป แต่มันก็ไม่เกินจะคาดเดา เพราะแม่เลี้ยงได้นำชุดนั้นไปให้กับจอยลูกสาวคนโตของเธอ ซึ่งจอยก็ได้คิดที่จะแก้ไขปรับแต่งชุดอีกด้วย ส่วนแม่เลี้ยงที่แอบเห็นการ์ดเชิญไปงานของแคทที่ได้มาจากโดมินิก เธอก็ไม่รอช้านำมันมาเผาไฟทำลายลงไปต่อหน้าต่อตา เพื่อดักทุกวิถีทางไม่ให้แคทได้ไปร่วมงานในครั้งนี้ หลังจากนั้นแคทที่หมดหวังก็เลือกที่จะไม่ไปทำงาน แต่แล้วไอราก็ได้โทรเข้ามา ขอร้องให้แคทไปร้องเพลงหน้าบ้านลูกค้าที่เขาได้โทรจ้างคิวมา ตามตารางที่ได้นัดไว้ ไม่นานแคทก็ได้มาอย่างบ้านของลูกค้า ซึ่งมันก็เป็นบ้านของโดมินิกที่เขาได้วางแผนกับไอราให้ได้นัดแคทมาพูดคุยทำความรู้จักกับเขา และเพื่อนๆนอกเหนือเวลาทำงาน แต่แล้วเด็กสาวผู้โชคร้ายก็ยังไม่วายที่จะโดนกลั่นแกล้งจากกลุ่มเพื่อนของชายหนุ่ม โดยการดึงวิกผมเอลฟ์ของเธอออกทำให้ทุกคนได้รู้ว่า แคทกับเด็กสาวที่เป็นไวรัลอยู่ในตอนนี้คือคนเดียวกัน เธอถูกพูดจาเยาะเย้ยอย่างสนุกสนานในทันที ซึ่งโดมินิกก็พยายามที่จะเข้ามาช่วยปกป้องแคทจากเพื่อนของเขา แต่เด็กสาวที่ไม่สามารถแบกรับเรื่องราวต่างๆได้อีกต่อไป ก็ได้ขอตัวหนีจากออกมา โดยที่เธอก็ได้ลืมสมุดแต่งเพลงส่วนตัวของตัวเองทิ้งไว้ต่อหน้าชายหนุ่มอีกด้วยในดึกคืนนั้นแคทที่ครุ่นคิดก็ได้นำรูปของโดมินิกที่พวกเขาเคยถ่ายเล่นด้วยกันตอนทำงานขึ้นมาดู ซึ่งสายตาของชายหนุ่มก็บ่งบอกถึงความสนใจในตัวของเธอด้วยความจริงใจมาโดยตลอด แต่แคทที่คิดว่าเธอกับเขาแตกต่างกันมากจนเกินไป ก็ได้เลือกที่จะยอมตัดใจ เพื่อจบปัญหาในเรื่องนี้ลง ขณะเดียวกันทางฝั่งของโดมินิกเขาได้นั่งอ่านเนื้อเพลงที่แคทได้แต่งเอาไว้มากมายในสมุดด้วยความชื่นชมปนเสียใจเล็กๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพ่อที่เห็นท่าทางเป็นกังวลของลูกชายก็ได้เข้ามาพูดคุยด้วยความเป็นห่วงและบทสนทนาของทั้งสองก็ทำให้โดมินิกยอมสารภาพกับพ่อว่าเขาตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งในที่ทำงานด้วยกันเพราะเธอแตกต่างจากคนอื่นทั่วไปพวกเขามีความรู้สึกดีให้ต่อกันก่อนที่เธอจะรู้ว่าเขาเป็นใครด้วยซ้ำแต่สุดท้ายก็เป็นตัวเขาเสียเองที่ทำทุกอย่างพังหมดไม่เป็นท่าพ่อจึงได้ให้กำลังใจด้วยคำพูดที่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราต่างแก้ไขมันได้ทั้งนั้นซึ่งมันก็เป็นคำพูดที่ทำให้โดมินิกได้ครุ่นคิดอีกครั้งเมื่อวันคริสต์มาสมาถึงเหล่าลูกๆและแม่เลี้ยงต่างแต่งตัวสวยเพื่อไปงานฉลองแต่แล้วแคทก็ได้สังเกตเห็นลูกแก้วหิมะของพ่อในกระเป๋าของจอยที่พี่สาวต่างแม่ตัวร้ายจะนำไปงานด้วยเพื่อประกอบการแอบอ้างตามแผนการที่ได้วางเอาไว้ทำให้ทั้งสองยื้อแย่งกันไปมาจนสุดท้ายลูกแก้วก็หล่นแตกพังเสียหายท่ามกลางความเสียใจของแคทที่ไม่สามารถทำอะไรได้จากนั้นแม่เลี้ยงกับลูกๆจึงได้ใช้จังหวะนี้เร่งจากออกมาในทันทีแคทคร่ำครวญร้องไห้อยู่ชั่วครู่ก่อนที่บรูโน่น้องหมาแสนรู้จะนำพาเธอไปพบกับจดหมายฉบับหนึ่งที่แม่เลี้ยงเผลอลืมเอาไว้ซึ่งมันก็เป็นข้อความตอบรับจากพ่อของโดมินิกที่ได้ส่งมาเชิญให้แคทไปงานพร้อมกับแม่เลี้ยงในตอนแรกทำให้แคทได้รู้แล้วว่าจอยกำลังจะแอบอ้างเป็นตัวของเธอเข้าไปตีสนิทกับเพื่อนรักของพ่อเพื่อหวังผลประโยชน์จากพวกเขาจากนั้นแคทก็ไม่รอช้าที่จะตรงดิ่งไปยังงานด้วยคำพูดยืนยันกับตัวเองว่าจะไม่ยอมให้ใครเอาตัวตนของเธอไปได้ระหว่างนั้นแม่เลี้ยงกับลูกๆก็ได้เข้ามาแสดงตัวต่อหน้าพ่อของโดมินิกเขาพยายามพูดถามถึงแคทเพราะเคยได้รู้จักกับเธอสมัยยังเป็นเด็กจอยจึงได้ใช้โอกาสนี้ท่องสคริปต์ที่เตรียมมาพูดเรื่องพ่อของแคทให้ได้ฟังอย่างแข็งทื่อและดูเหมือนพ่อของโดมินิกก็จะไม่เชื่อเท่าไหร่นะเพราะจอยมีลักษณะแตกต่างจากแคทในวัยเด็กเป็นอย่างมากแถมสีผมและสีตาของเธอก็ดันเหมือนกับแม่เลี้ยงอีกด้วยขณะเดียวกันแคทก็ได้เข้ามาหาไอราที่หลังเวทีเพื่อจะพยายามหาทางเข้าไปในงานแต่ไอราที่กำลังวุ่นวายก็ได้ส่งแคทให้ขึ้นไปร้องเล่นเต้นรำกับเอลที่อยู่บนเวทีไปอย่างงุนงงซึ่งแคทที่ไม่ได้ซ้อมท่าเต้นมาก็ได้เผลอผิดคิวทำนักร้องของการแสดงโชว์ถัดไปสลบลงไปนอนกับพื้นและหลังจากการแสดงชุดแรกได้จบลงแคทก็ถูกทีมงานเรียกให้เธอขึ้นร้องเพลงแสดงโชว์แทนนักร้องคนที่สลบไปไอราจึงได้มอบชุดที่เธอตัดใหม่มาให้กับแคทเพราะเธอได้รู้เรื่องราวชั่วร้ายของแม่เลี้ยงกับลูกๆมาทั้งหมดแล้วแคทกล่าวขอบคุณเพื่อนรักด้วยความปลื้มใจ ส่วนโดมินิกกับแม่เลี้ยงที่ได้เห็นแคทบนเวทีกับการแสดงโชว์ที่ผ่านมา พวกเขาก็ไม่รอช้าที่จะรีบวิ่งมายังหลังเวทีอันแสนวุ่นวายเพื่อมาตามหาตัวของเธอในทันที ไม่นานโดมินิกก็ได้ตกตะลึงกับแคทที่ในตอนนี้เธออยู่ในชุดเจ้าหญิงหิมะแสนสวย เธอดูสง่างามและเหมาะสม ราวกับเจ้าหญิงในเทพนิยาย ส่วนแม่เลี้ยงที่ตามมาก็พยายามเข้ามาดึงรั้งให้แคทออกจากงานนี้ไป ด้วยความกลัวว่าแผนของเธอจะแตก แต่โดมินิกก็ใช้ความเป็นลูกเจ้าของงาน เข้าไปเกลี้ยกล่อมให้แม่เลี้ยง สงบสติอารมณ์ พร้อมลากจูงเธอออกมาสองหนุ่มสาวได้กล่าวพูดคุยให้กำลังใจกัน แคทได้เห็นแล้วว่าทายาทมหาเศรษฐีผู้เพียบพร้อมคนนี้มีความจริงใจต่อเธอจริง ๆ เขาได้บอกคำพูดพ่อของเธอ ให้เด็กสาวได้มีกำลังใจอีกครั้ง ว่าถ้าเราฝันเห็นภาพนั้นได้ ทุกอย่างก็จะเป็นจริงอย่างที่ฝัน ก่อนจะปล่อยให้แคทได้สูดหายใจ เริ่มแสดงโชว์ตามแบบฉบับของเธอให้กับทุกคนได้ดู และไม่นานการแสดงของแคทก็ได้สร้างความประทับใจให้กับเหล่าผู้ชมมากมาย เธอก้าวผ่านความไม่มั่นใจ พร้อมทำตามความฝันของตัวเองไปได้แล้วขั้นหนึ่ง หลังจากที่แคทลงมาจากเวทีได้แล้วนั้น โดมินิกก็ไม่รอช้าที่จะนำตัวของเธอไปแนะนำให้กับพ่อของเขาได้รู้จัก เด็กสาวกับมหาเศรษฐีได้กล่าวทักทายกันเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะสังเกตเห็นจี้ที่ข้อมือของเธอ ซึ่งมันก็เป็นเครื่องรางในลูกแก้วหิมะของพ่อ ที่แคทได้หยิบมันออกมาจากเศษซากของแก้วที่แตกไป มาเปลี่ยนเป็นจี้สร้อยข้อมือติดตัวของเธอแทน จากนั้นเด็กสาวก็ได้แนะนำชื่อจริงพร้อมนามสกุล ให้กับเพื่อนรักของพ่อได้ฟังเต็มๆ เป็นการยืนยันตัวตนต่อหน้าแม่เลี้ยงกับลูกๆของเธอ ก่อนที่แคทจะได้ตัดสินใจทำการเปิดโปงจุดประสงค์ของแม่เลี้ยงที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ แม่เลี้ยงที่ได้ฟังเช่นนั้น ก็พยายามเข้ามาแก้ต่าง ในสิ่งที่ลูกเลี้ยงได้พูดออกมา พร้อมบอกถึงความรับผิดชอบอันใหญ่หลวง ที่เธอต้องคอยดูแลและปกป้องแคทมาโดยตลอด จังหวะเดียวกัน ไอราก็ได้นำคลิปการกลั่นแกล้งของแม่เลี้ยงกับลูกๆ มายืนยันคำพูดของเพื่อนซี้ด้วยอีกเสียง แม่เลี้ยงที่เคียดแค้นจึงได้ขอตัวที่จะนำแคทกลับบ้าน ด้วยคำพูดที่บอกไปอีกว่า ไม่มีมรดกเหลือให้เด็กสาวได้รับช่วงต่ออีกแล้ว เพราะพวกเธอได้ผ่านมันไปหมดแล้วนั่นเอง และด้วยคำพูดนี้มันก็ทำให้เพื่อนของพ่อ ตัดสินใจขออุปการะแคทไว้ในการดูแล ซึ่งเขาก็ยอมให้เธอได้ทำงานในฝันได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอีกต่อไป ส่วนแม่เลี้ยงกับลูกๆ ก็ถูกเชิญออกจากงาน และไม่มีสิทธิ์เข้ามายุ่งเกี่ยวกับแคทได้อีกเลย หลังจากเหตุการณ์วุ่นวายที่สิ้นสุดลง พ่อของโดมินิกก็ได้ทำการเซอร์ไพรส์ลูกชาย ด้วยการแสดงโชว์วงดนตรีที่อยู่ในการดูแลของโดมินิกทำให้ชายหนุ่มรู้สึกประหลาดใจ กับความลับที่เขาไม่เคยได้บอกกับพ่อมาก่อน ซึ่งพ่อก็ได้บอกไปว่า บางครั้งเขาอาจจะดูละเลย แต่เรื่องของลูกต้องมาก่อนเสมอ สองพ่อลูกโอบกอดกันด้วยความเข้าใจ จากนั้นแคทกับโดมินิกก็ได้ร่วมเต้นรำด้วยกันอย่างสนุกสนานท่ามกลางเสียงบรรยายของแคทที่ว่าด้วยกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่รักวันคริสต์มาส เธอแต่งเพลงได้ไพเราะมาก ร้องเพลงด้วยหัวใจที่ปราศจากความกลัว ได้อยู่กับเพื่อนแท้และสุดยอดแฟนหนุ่ม อนาคตของเธอเต็มไปด้วยความฝันที่เป็นจริง ซึ่งเด็กผู้หญิงคนนั้นก็คือฉันเอง จากนั้นสองหนุ่มสาวก็ได้ลงเอยด้วยการจูบกันอย่างหวานซึ้ง และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุย หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ